สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊คนะครับในเพจ Asia Bookie live thailand นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวสารเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับผมมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมล่าสุดนะครับทางอาร์เบไลป์ซิกนะครับผมเราหลายคนผมเชื่อว่านะก็คงรู้จักติมอร์แวนเนอร์ใช่ไหมครับหลังจากศูนย์หน้าคนนี้นะที่เคยแบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะตอนหลังกลายเป็นคนที่ไม่มีโอกาสที่ลงเล่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทางสโมสรเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยให้สโมสรอื่นได้ยืมนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับมีกติกาอยู่ก็คือติมอร์แวนเนอร์นะครับต้องมีโอกาสได้ลงเล่นด้วยนะครับคือไม่ใช่ยืมไปแล้วเอาไปแช่ไว้เหมือนที่สโมสรไม่มีโอกาสที่เขาได้ลงเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องการให้ติมอร์แวนเนอร์ได้ไปขัดฝีเท้านะครับได้ออกมา เรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องดูต่อไปครับว่าแวนเนอร์เนี่ยจะได้ย้ายไปสโมสรไหนไหมนะแต่ผมเชื่อว่าเรื่องชื่อชั้นเก่าของเขาเนี่ยก็ยังคงน่าจะมีนะครับทำเรื่องชื่อเสียงเก่าของเขาน่าจะมีพอดีพอที่จะทำให้หลายสโมสรสนใจเขาเช่นกันนะครับถ้าเอเบเรซิกต้องการ ปล่อยให้สโมสรอื่นยืมตัวนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับข่าวนี้เป็นข่าวดีของแฟนๆเรือใบและล่าสุดครับเออร์บิงเบลฮาลันนะครับก็ มีข่าวว่าได้กลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะหลังจากหายไปนานถึง7เกมเลยทีเดียวนะฮะก็ฮาแลนด์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เรารู้กันนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมเลยดีกว่านะแต่หลังจากที่ต้องเสียเขาไปเนี่ยนะครับก็ทำให้แมนซิตี้เนี่ยมีพลาดสะดุดนะครับไปหลายนัดมากเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งเลยนะที่เห็นว่าการเสียฮาแลนด์ไปเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับก็ เควิน เดอบรอยน์นะครับก็กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ฮาแลนด์กำลังกลับมาแล้วนะนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ต้องรีบกลับมานะครับไล่ล่าแต้มต่างๆนะครับไล่ล่าแต้ม ของถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็หรือถ้วยอื่นก็ตามนะครับก็ต้องรีบ comeback กลับมาโดยเร็วนะไม่งั้นก็จะ หลุดโอกาสต่างๆไปนะแต่ว่าเชื่อว่า แฟนๆนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากได้ตัวหลักสองคนนี้กลับมาเนี่ยน่าจะมีความสุขนะครับแล้วก็คาดหวังได้มากกว่าเดิมนะครับผมก็ต้องดูต่อไปครับ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับก็พูดถึงทางลีกฝรั่งเศสบ้างดีกว่านะครับล่าสุดนะก็เป็นแปเชนะครับที่คว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพไปนะครับแล้วก็อุมันเดเบเล่นะเพราะบอกเขามีความสุขมากนะสำหรับถ้วยแรกของฝรั่งเศสของเขานะครับแล้วก็ เขารู้สึกดีมากๆนะที่เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญนะที่ทำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับผมก็ แน่นอนครับตอนที่ เดมเบเล่อยู่สโมสรเก่าเนี่ยก็ยังมีความกังขาหลายๆเรื่องนะครับในเรื่องของมีข่าวว่าเรื่องซ้อมบ้างเรื่องความไม่ตั้งใจของเขานะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาย้ายมาอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็ทำให้ เขาได้พิสูจน์ตัวเองนะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่ดีมากๆแล้วก็มีพรสวรรค์และที่สำคัญคือเขามีความเก่งกาจเพียงใดนะครับมีความสำคัญต่อทีมแค่ไหนนะครับก็อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเดมเบเล่นะครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็มากันที่ข่าวของเจมี่คาร์ราเกอร์บ้างดีกว่านะล่าสุดนะครับออกโรงนะเตือนลิเวอร์พูลครับว่าต้องเสริมหลังนะฮะถึงจะไล่ล่าคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่การหายไปหรือการบาดเจ็บของมาติฟด้วยนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต่อให้ยิงได้นะแต่ก็จะเห็นว่าจะโดนยิงเหมือนกันนะอยู่ทุกๆนัดนะครับแล้วก็ ด้วยนักเตะหลายๆคนที่เคยแข็งแกร่งมากๆตอนนี้ไม่ได้อยู่ในช่วง top เหมือน สองฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ทำให้เขารู้สึกว่าควรเสริมหลังมาเนี่ยโดยด่วนที่สุดเลยนะครับแต่ว่าเขายังเชื่อว่ากองหน้าของเขาเนี่ยยังเล่นได้ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้นะลิเวอร์พูลนี่เรื่องการทำสกอร์เนี่ยตอนนี้ยังไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับก็เชื่อครับว่าถ้ามีการเสริมแกร่ง นะครับในตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ดีพอนะครับเข้ามาก็จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปมากๆเลยนะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับ โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับดาวิดเดเคอาครับหลังจากที่มีข่าวแว่วๆมาบ้างกับนิวคาสเซิลนะครับแต่ว่าท่านนี้นะครับก็ไม่มีการยื่นนะครับอย่างเป็นทางการนะครับก็ทำให้เดเคอาตอนนี้เรียกว่าอยู่ภาวะดอยนั่นเองนะครับผมก็จริงๆเดเคอายังเล่นได้อีก 3-4 ปีสบายๆนะสำหรับผมนะครับด้วยตำแหน่งนี้แล้วก็อายุขนาดนี้นะแต่ว่า หลังจากที่เขาเป็นนักเตะที่ค่าตัวค่อนข้างสูงนะครับและการที่ใจเขาลดหย่อนลงมาขนาดนั้นนะเขาก็รู้สึกว่าส่วนตัวเขาเองเขาคงว่ายังไม่ถึงจุดที่เขาต้องลงกันเลยเร็วขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอเขาไม่มีสโมสรเล่นเนี่ยมันก็ทำให้เขาเริ่มคิดนะถึงการแขวนถุงมือนะครับผมคงเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับก็หวังว่า DKR จะได้สโมสรนะครับที่มา support เขาในเร็วๆนี้นะครับผมเชื่อว่า DKR เนี่ยยังเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากๆคนหนึ่งนะครับของโลกในปัจจุบันนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ